เอาละค่ะสำหรับคนที่ชอบขาเมาส์ขาเผือกทั้งหลายนะคะ วันนี้เพจดังออกมาหลุดเบาะแสคู่รักดาราหวิดจะเลิกกันเพราะเกมเป็นเหตุ ความจริงไม่ใช่มีคู่เดียวมี2คู่ค่ะ แถมรอบนี้หัวหน้าห้องใจดีบอกใบ้ชัดเลยว่าเป็นนางเอกหน้ากลมกับนางเอกหน้าวีดอักษรย่อไม่ต้องห่วงค่ะมาเพียบแน่นอนสำหรับเรื่องนี้ค่ะขาเมาส์ขาเผือกชาวเน็ตทำการบ้านหนักอีกแล้วนะคะ เพราะว่าล่าสุดวันที่ 7 กันยายน 2565 ที่ผ่านมาเพจดังก็คือเจ๊มอย 108 มีการหย่อนเบาะแสใหม่เกี่ยวกับข่าวซุบซิบปริศนาอักษรย่อในวงการบันเทิง ว่าด้วยเรื่องของคู่รักดาราที่แบบเหมือนหวิดจะเลิกกันแล้วอ่ะเพราะว่าผู้ชายติดเกมทีนี้ค่ะเจ๊มอยออกมาบอกว่าคู่รักดาราที่หวิดเลิกกันผู้ชายติดเกมเนี่ยมันมีหลายคู่นะ คู่แรกเลยก็คือนางเอกหน้ากลมกับไฮโซนั่นแหละที่เรารู้กันดีอยู่แล้ว บางคนอาจจะทราบมาบ้างแล้วใช่ไหมคะ ถามว่าทำไมอยู่ๆถึงมีปัญหาได้ล่ะทั้งที่ผู้ชายเขาติดเกมมาตั้งแต่คบแล้วอะตอบเลยก็คือ เขากำลังคิดจะเลื่อนสถานะแฟนไปเป็นคู่ชีวิตไง ถ้าวันๆแบบผู้ชายติดเกมหนักมากแบบเนี้ยไม่สนใจคนรอบข้างแบบเนี้ยเป็นตูตูก็งอนนะชีวิตคู่มันก็ต้องปรับบ้างปะแต่ไม่ต้องห่วงนะเพราะว่าผู้ชายตามง้อหนักมากแล้วก็อาจจะคืนดี คู่ที่2ค่ะก็คือนางเอกหน้าวีดกับหนุ่มของเขาอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะว่านางเอกหน้าวีดคือใครนะคะว่ากันว่าผู้ชายเนี่ยไม่ได้ติดแค่เกมแต่ ติดผู้หญิงในเกมทราบเพราะว่านางเอกเนี่ยจับได้ตอนไปเที่ยวด้วยกันค่ะแต่ว่าผู้ชายก็ง้อหนักอยู่เด้อนางเอกก็เลยให้อภัยทนต่อไปก็คนมันรักอะเนาะทีนี้ค่ะพอโพสต์คู่2คู่นี้ครบหมดเลยเหล่าชาวเน็ตมีเหรอคะรอช้า ไม่ปล่อยให้รอนานค่ะหัวหน้าห้องเอ่ยตัวแทนหมู่บ้านเอ่ยเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเพียบทั้งวิเคราะห์คาดเดาอักษรย่อต่างๆนานารัวๆเลยนะคะบอกว่าเอาจริงๆอ่ะถึงว่าดีแฟนเก่าของผู้ชายทั้งสองคนเนี่ยถึง no สน no care ฉันขอบาย คู่2นี่อย่าบอกนะว่าผู้ชายเป็น ก็แฟนเก่าของแม่อคู่2กกปะคู่2มใช่ปะคู่2วกับจอไหมอ่ะคู่2เนี่ยคือคนที่ชอบร้องเพลงอ่ะหรอถ้าเราไม่ผิดจากการอ่านเม้นต์หนึ่งที่บอกว่าแฟนแม่อทั้ง2คู่แรกก็คืออและอคู่2ก็คือพอและก็ต่อ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยนะคะเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นการที่ชาวเน็ตอะไรเขาก็เมาส์มอยกันไปอักษรย่อมาเพียบเลยค่ะไม่รู้เป็นใครก็ไปเดากันเองต่อไปนะคะเพราะว่าเป็นเรื่องราวของคนในวงการบันเทิงอักษรย่อมาเพียบก็ปวดหัวเหมือนกันค่ะบางทีเดาไปก็ผิดคุณผู้ชมคะเอาเป็นว่าเรื่องนี้เดี๋ยวมันจะมีข้อมูลเบาะแสโผล่มาเรื่อยๆรอติดตามกันนะคะและนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม